สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาทำกระโปรงต่อสะโพกกันนะคะ เป็นกระโปรงขอบในตัว ซิปข้าง ปลายของกระโปรงจะบานออกนะคะ ไม่มีเกล็ดทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง จะทำแพทเทิร์นแค่ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็จะใช้กับชิ้นหลังด้วยเพราะว่าจะเท่ากันค่ะ รอบเอวประมาณ 31 ครึ่งถึง 32 นะคะ เมื่อทำเสร็จก็รอบสะโพกประมาณ 42 นิ้วนะคะ ถ้าใครเอวเล็กก็ขยับความกว้างของแพทเทิร์นเข้านะคะ แต่ขนาดสมมุติจะทำเอว 31 ครึ่งถึง 32 นะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ กำหนดความยาวนะคะ 22.5 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ ความกว้าง 10 ครึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ด้านนี้จะเป็นสันทบกึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดลง 1.5 เซนติเมตร จากมุมนี้นะคะ ให้วัดมา 20 เซนติเมตร จะเป็นส่วนเอวนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ มุมด้านนี้วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตร จากมุมด้านนี้นะคะ ให้วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเอวค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสันทบของกระโปรงด้านหน้านะคะ ต่อไปก็มาทำตัวกระโปรงกันค่ะ ความกว้าง 21.5 ตีเส้นนะคะ ความยาวของกระโปรง ดิฉันจะกำหนดที่ 50 เซนติเมตรนะคะ ใครจะให้สั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดสันทบนะคะ ให้วัดลงมา 2.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็โค้งมาหามุมค่ะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ มุมนี้นะคะ ก็จะมาต่อกับ ส่วนของที่เป็นชิ้นส่วนของสะโพกค่ะ แล้วก็จากมุมนี้นะคะ วัดลงมา ให้ตีเส้นเฉียงนะคะ มุมนี้นะคะ ก็วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนิดๆนะคะ จากเส้นนี้นะคะ ก็วัดออกมา ประมาณ 28 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จากมุมนี้นะคะ วางไม้บรรทัดประมาณ 46-47 เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นเชื่อมไปค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ จากจุดโค้งก็โค้งมาถึงจุดที่กำหนดไว้นะคะ ก็จะเป็นเส้นชายกระโปรงนะคะ เวลาวาง ก็วางสันทบนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังจะทำเหมือนกันค่ะ ในส่วนนี้ วางสันทบทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เพราะว่าเวลาทำจะกลับด้านเป็นสาบของกระโปรงนะคะ แล้วก็ใส่ซิป จะทำง่ายมากค่ะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ